คุณใช้ day cream night cream อยู่ เลยจนข้ามมาใช้ day night serum นะ
สวัสดีครับ
Flawless Day Night Serum พลังเจจูโลตัสเกาหลี กลางวันบำรุง กลางคืน repair ลดเลือนจุดด่างดำ ปรับผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกายออร่า เหนือกว่าทั้งวัน ทั้งคืน Day Night Serum จากโรจูคิส
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีครับ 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 พี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้พี่กำลังไลฟ์อยู่ไลฟ์เนื่องในโอกาสที่ว่า เขาเรียกว่าอะไร anniversary ครบรอบ สี่ ปีนะครับผมสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็จะเป็นไลฟ์ ใน Instagram ที่ไม่ได้ไลฟ์ มาหน้ามันนานมากนะครับผมก็ทักทายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ก็จะมาไลฟ์พูดคุยแล้วก็ ขอบคุณ กับ สี่ ปีที่ผ่านมานะครับผมว่า เราเจอเรื่องราวมากมายเราผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับผมแล้วก็ อุปสรรคเยอะแต่ว่าก็มีความสุขในทุกครั้งที่เวลาได้รวมพลหรือว่าเวลาได้ออกงานแล้วไปเจอพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผม ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ แล้วก็ สัญญาว่าจะ เป็นพลังบวกเป็นพลังงานที่ดีคอยมอบแต่ความสุขให้ทุกๆคนตลอดตลอดไปนะครับผม คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับผมคิดถึงทุกๆคนเลยนะฮะ รักครับรักรักทุกคนเลยเอาจริงก็ เอาจริงสี่ปีนี่เหมือนแป๊บแป๊บเหมือนกันนะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนมันเพิ่งผ่านมาครับก็ รู้สึกดีใจครับแล้วก็เห็นของที่แฟนคลับหลายๆคนก็ ส่งมาให้แล้วก็ได้ทำการอันแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีพวกตุ๊กตงตุ๊กตานะครับผมขนมขนมนะฮะ ของกิน ของวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็พวกโน้ตจดหมายต่างๆนานานะครับผม ก็ รับรองว่าผมได้อ่านทุกฉบับแน่นอนครับผมแล้วก็เก็บไว้อย่างดีครับ เอ่อ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะฮะที่ เขาเรียกว่าอะไรที่คอย support ที่คอยให้การสนับสนุนมาครับผมแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็รอชมผลงานต่างๆที่จะมีในอนาคตนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีแต่ความสุขความเขาเรียกมีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็รักกันไปนานๆนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ สำหรับวันนี้ก็ มาพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนอีกรอบนึงนะครับผมไม่รู้จะขอบคุณแค่ไหนขอบคุณยังไงก็ไม่พอนะครับผมก็ อยากจะบอกว่ารักนะครับรักจริงๆนะครับผมแล้วก็ รักนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ